สวัสดีค่ะ CarryHome วันนี้ขอนำเสนอ บ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิกหนองบัวศาลา เนื้อที่ 50 ตารางวาจอดรถได้ 2 คันนะคะ มาดูด้านในบ้านกันเลยค่ะ อันนี้เป็นมุมห้องโถงนะคะ เป็นตัวอย่างที่เราจัดไว้ให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ มาดูห้องนอนที่ 1 กันเลยค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ เป็น master bedroom มีห้องน้ำในตัว เราแถม rain shower และเครื่องทำน้ำอุ่นให้ 2 ตัวนะคะ มาดูห้องนอนที่ 2 ค่ะ ห้องนอนที่ 2 ก็กว้างมากๆเลยค่ะ ห้องนี้นะคะลงเตียง 6 ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ มาห้องนอนที่ 3 ค่ะ จะอยู่ด้านหน้านะคะ ห้องนอนกว้างมากๆเลย มาดูห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวนะคะ เรามีทำเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อย ของแถมนะคะ วันนี้มีเยอะมากฟรีโอนทุกค่าใช้จ่าย